เทศกาลอาหาร และบอลลูน ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวเข้า
ก็พอ อาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาก็แค่ผู้หญิงธรรมดาถึงเวลาที่ใครของเธอเธอก็ใครแค่ตอบเธอไปว่าฉันฉันจะ
คนเริ่มแน่นแล้วตรงนี้
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะพบกันกับน้องต้นข้าวนะคะท่านที่ตั้งใจมาแล้วนะคะจากบ้านไกลๆอุตส่าห์มาก็ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะคะชมน้องต้นข้าวค่ำคืนนี้มาพร้อมด้วยสอนสุพรรณโชว์ที่เราชื่นชอบและอยากจะพบและอยากจะฟังเพลงลำวงย้อนยุคของสอนสุพรรณโชว์นะคะวันนี้มาปะทะกันกับน้องต้นข้าวมาแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วเตรียมตัวที่จะเข้าชมน้องต้นข้าวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาของเราที่ตั้งใจมาจากบ้านไกลๆที่จะมาชมน้องต้นข้าวกันวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมาแล้วก็ขอเชิญทุกท่านที่อยากชมนะคะ ปล่อยนานๆแล้วก็ร้อนนะคะพักผ่อนนิดนึงเดี๋ยวก็ปล่อยอีกให้ท่านได้ชมนะคะพ่อแม่พี่น้องของเราทุกท่านที่อยากจะชมบอลลูนอีกสักพักหนึ่งก็คงได้ชมแล้วก็ได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะมาถึงแล้วนะคะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าเวทีกันได้เลยนะคะชมน้องต้นข้าวให้อิ่มใจวันนี้น้องต้นข้าวมา ปะทะกันกับสอนสุพรรณโชว์นะคะก็ไปกันเรื่อยๆนะคะงานวันนี้ก็เป็นคืนที่สองนะคะงานของเราก็มีสิบวันสิบคืนด้วยกันนะคะก็มีดนตรีนักร้องนักแสดงกันทุกคืนนะคะมากันมากมายนะคะสำหรับนักร้องของเรานะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยากจะชมหรืออยากจะเที่ยวก็เชิญมาที่จุดได้เลยนะคะมีนักร้อง
ไม่มีเพิ่มไม่มีเติมไปกันเลยฮะ
มีดนตรีมีคอนเสิร์ตดีๆให้ท่านได้ชมกันนะคะที่ท่านผู้บริโภคของท่านไปจัดสินค้าดีราคาถูกนักร้องดังให้ท่านได้ชมกันสนุกชื่นใจกินข้าวมาหมดสไลเดอร์ของคุณแม่พี่น้องชื่นใจกันเลยนะคะมาแล้วก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเล่นกันนะคะ ชมน้องต้นข้าวนะคะ ร้องเพลงชิงคุณนะคะโดยเพลงชิงคุณที่กำลังมาแรงอยู่ณขณะนี้นะคะท่านอยากชมก็มาบางท่านก็มาจากไกลนะคะเพื่อจะมาชมน้องต้นข้าวกันนะคะขอเชิญทุกท่านกันเลยนะคะ
สิบเก้า ตุลา เทศกาล เทศกาลอาหารและบอลลูน
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลอาหารและบอลลูนต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวนครนายกมรดกธรรมชาติณถนนช้างใจดีหรือถนนร้อยล้านจังหวัดนครนายกวันที่
ตั๋วเตรียมรอกันได้เลยฮะ
ยี่สิบสี่ตุลาคมชมรมทรายทองชัยนาท
มาเลยครับไม่ต้องลังเลนะฮะถ้าไม่แน่เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ มาเลยครับฟังแค่เสียงไม่เท่ากับสัมผัส
อันนี้ เจอเบียร์แล้วป่ะ เหมือนงานที่แล้วเลย อ่ามาแล้ว